เพราะแนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDJPY สกุลเงิน USDJPY นั้นตลาดยังเป็น แรงขายนะครับที่มากกว่าแรงซื้ออยู่อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนว ต้าน swing high ซึ่งโซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งสี่หกจุดหกสอง ถึง หนึ่งสี่เจ็ดจุดเก้าห้า กลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับ รอสัญญาณขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell มีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell นะครับ ให้เรา sell กลับลงมา และเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งสี่ห้าจุดสามสอง นะครับ ที พี ที่สองอยู่ที่ราคา หนึ่งสี่สี่จุดหกเก้า โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งสี่แปดจุดสองหก ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell นะครับ ในคู่สกุลเงินของ USDJPY